ครับ
เออไอ้ไอ้ที่เขาโหลดเจ็บเนาะ
เออ
ใช่ใช่
เจ็บยาวด้วย
ตายละ
ก็
ผมด้วยจากการดูน้ำจิ้มแล้วก็นะ ไปแชมป์อ่ะ
เป็น เวสต์แฮมอยู่ เออต้องมีภาษีหน่อยนะ
ให้กันหน่อย เจ้าบ้านไป
เจ้าบ้านอ่ะส่วนดีเจยีนว่าไงทัศนคติคู่นี้
เอาใจล้วนๆเลยไหม
เวสต์แฮมควีนส์ปาร์คอ่า
ครับ
ใจใจล้วนๆเนี่ยผมชอบสุดๆแล้วตอนเนี้ย ทารับทารับ
อ่าทารับนะ
ทารับเนี่ยคนเนี้ย
ปิดปาก
จอมทัพของควีนส์ปาร์ค
สุดๆ แล้วก็มีปาร์คจีซงปาร์คจีซุงชอนไลท์ฟิลิปโกเขาก็ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่ามาร์คคิวเนี่ยจะจับทางก็ยังถูกแล้วแหละ นะช่วง
เริ่มมาละ
เริ่มมาแล้วล่ะ
เฮ้ยมาร์คฮิวเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อลืมไม่ใช่มาร์คคิว
ขัดใจ
เออลืมไป
เป็นอะไรนะจ่าเฉยอ่ะ
ให้ใจจริงแล้ว
อ่า
เออ
ใช่
จ่ายเฉย
จ่าเฉยอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วคิดยังไงคู่นี้เกี่ยวกับ ได้ ปีกตัวจี๊ดมาอย่างโรจิเล็กอะไรนะเลมี่อ่ะเลมี่ที่มีข่าวกับนิวคาสเซิล
อ๋อ ใช่
สุดท้ายเลือกไป ที คิว อาร์ ควีนส์ปาร์ค
คิวคิว
ดีเจปอยใส่ใส่อารมณ์หรือเปล่า
เออคิวพี อาร์ ใส่อารมณ์เนี่ยผมเชียร์นิวไง
ครับ แน่
เออ
ผมว่าดีนะอย่างแรกเลยผมว่าดีนะเพราะว่าจริงๆ
ครับ
คิว พี อาร์ เนี่ยมันไม่ติดไม่มันมันมีปีกตัวจี้อยู่หนึ่งตัวคือชอนลาฟิลิปเนาะก็รู้กันแต่ว่าอีกตัวหนึ่งปากีซงมันเหมือนห้องเครื่องมากกว่าเดี๋ยวนี้
ใช่ ครับเออ
นะทำหน้าที่เป็นห้องเครื่องมากกว่าจะไม่แบบ
เป็นเล่นกลางมากขึ้น
อ่าทำเล่นกลางมากขึ้นแต่มิติมิติเกมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องการ คิว พี อาร์ เดี๋ยว คิว พี อาร์ ต้องการตัวแบบเขาเรียกว่าตัวลากเลี้ยงที่มาอีกตัวนึง
ครับ
ซึ่งผมคาดว่าเรมี่เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ได้
ครับ
ในพอสมควรแต่ว่าคืนนี้ได้ลงหรือเปล่าไม่รู้
ครับ
เออ
ผมว่าอาจจะอาจจะได้ลงเลยมั้งเพราะ คิว พี อาร์ เอาใครมาก็ยำ